สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที พี สวัสดีพี่พี่ทุกๆมุมโลกนะครับ คลิปนี้นะครับคือตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งเกือบจะตีหนึ่งก็โอ๊ตมาที่นะครับอนุสาวรีย์เจ้าศรีวิชัยนะครับ เพราะว่าโอ๊ตมีคลิปปังนะครับ อยู่คลิปหนึ่งนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเนาะ ก็เลยมาไม่ไม่ได้มาบนบานศาลกล่าวนะครับ มา เอ่อกราบขอบคุณท่านแล้วก็ ขอพรเล็กน้อยนะครับ แต่วันนี้นะครับ มาดึกนิดนึงนะครับ แต่ว่าสมัยโอ๊ตเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยในปากทางขึ้นไปตีนดอยเชิงดอยนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ เป็นสมัยที่ย้อนไปเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับได้ เป็นผู้นำนะครับในการสร้างถนนขึ้นไปบนดอยสุเทพแล้วสำเร็จนะครับ ก็จะมีพิธีเปิดนะครับ พร้อมกับ กลุ่มของ สาวกหรือว่านะครับพุทธศาสนิกชนนะครับที่พร้อมใจกันนะครับให้ความร่วมมือและรวมถึงชาวบ้านและ ต้นตระกูลนะครับ ศรีประกาศนะครับศรีประกาศก็เป็นชื่อของ คนจีนนะครับ แล้วก็คนไทยนะครับที่แต่งงานกัน เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเนาะแต่ว่าการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยวนะครับ แม้ว่าจะดึกนะครับ แต่ว่าสมัยที่โอเรียนมหาวิทยาลัยมันมี หลักความเชื่อเนาะเราต้องมาตอนกลางคืน แต่ว่าอันนี้มันก็คือเป็นอีกวันหนึ่งแล้วเนาะหลังเที่ยงคืน แต่ว่า ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม นะครับ ถึงประมาณอาจจะสี่ทุ่มนะครับคนก็จะเยอะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับจะสังเกตได้ว่ายังมีร้านค้าเปิดอยู่นะ ร้านขาย ดอกไม้นะครับธูปเทียนนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ที่จะนำมากราบไหว้ครูบาเจ้าศรีวิชัย ตรงนี้นะครับ แต่เลิกแรกเริ่มเดิมทีแล้วอะครับ ตรงนี้จะมีแค่โซนของ อนุสาวรีย์ตรงนี้ แต่ส่วนตรงนี้โซนนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ได้ได้ทำสร้างขึ้นมาใหม่ นี่นะครับ ก็จะมีนะครับคนมานะครับ บูชาสักการะนะครับ เคยมีคนขอนะครับ บนบานเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ต่างๆ จะประมาณนี้ แต่ว่าเหมือนจะเป็นเคล็ดลับว่าห้ามขอเรื่องความรักนะครับเนาะ คู่รักที่มานะครับ อาจจะมีอาถรรพ์นะครับ อาจจะไม่เหมาะกับการขอพรเกี่ยวกับความความรักนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีในต้นตระกูลของ ตระกูลของศรีประกาศนะครับเป็นปูชนียบุคคลนะครับเหมือนกับว่าเป็นกองทัพแกนนำนะครับที่ร่วมสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับก็จะเป็นต้นตระกูลศรีประกาศนะครับ ซึ่ง ยุคของคนเจเนเรชันหรือว่าลูกหลานนี้โอ๊ตก็ไม่รู้จักนะครับแต่ตอนโอ๊ตเป็นเด็กๆนะครับมี มีศรีประกาศก็คือเป็นโรงเตี๊ยมคล้ายๆกับตอนนี้ยังมีอยู่นะครับมีโรงแรมแต่ ไม่มันน่าจะ ไม่ค่อยได้มีคนพักนะครับเดี๋ยววันหลังไปทำคอนเทนต์ให้ดูนะครับแต่ช่องเก่า โอ๊ตเคยแว้นนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์ไลฟ์สดไปตรงนั้นนะครับเมื่อก่อนเป็น ชานชาลาท่ารถไปลำปางนะครับอยู่ตรงนั้นแล้วก็โอ๊ตก็เลยเป็นที่รู้จักของโอ๊ต นะครับเนาะคุ้นเคยนะครับแต่ว่าตอนนี้ตรงนั้นรื้อหมดแล้วออกหมดแล้วเป็นร้านกาแฟนะครับ ก็จะมีเจ้าหลวงนะครับน่าจะเป็นเจ้าแก้วนวรัตน์นะครับองค์กลางนี้นะครับ พระองค์ก็ทรงร่วมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองอ่านประวัติมีหรือเปล่าเมื่อก่อนไม่ใช่อันนี้นะครับแต่จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้คือทำขึ้นมาใหม่นะคะเมื่อก่อนจะเป็นในส่วนของ รูปปั้นนูนูแนวนูนี่เหมือนกันแต่ว่าจะมีประวัติอีกแบบหนึ่งอันนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับพี่ๆคนเชียงใหม่หรือว่าที่เคยมานะครับตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อตามนี้นะครับขุนกันชนะตนถีนะครับ พ่อสางกนะนะครับชาวไทยใหญ่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนอ่าเดี๋ยวก็อาจจะสั้นๆแบบนี้นะครับพระยา ชัยธาตุนะครับ ด้วยแล้วก็คุณนายเรือนแก้วนะครับก็จะเป็นผู้หญิงนะครับน่าจะเป็น ภรรยานะครับหลวงศรีประกาศนะครับ หลวงศรีอาท่านนี้นะครับที่ถือหมวกนะครับแล้วก็มีจอบด้วยนะครับชื่อว่าหลวงศรีประกาศนะครับ เป็นสสคนแรกของจังหวัดเชียงใหม่ อืมโอเคนะครับก็ก็เจ้าแก้วนวรัตน์จริงด้วยนะครับ ก็มันก็ไม่นานเท่าไหร่นักนะครับก็ประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ เจ้าแก้วนวนวรัตน์นี้ก็คือพระองค์ก็ ทรงเป็น พระบิดาของเจ้ากอแก้วประกายเกวินณอยุธยาซึ่ง คนที่อายุเลยสักสามสิบกว่าก็จะรู้จักเจ้ากอแก้วอย่างดีนะครับนอออกรายการทีวีไปตัดริบบิ้นต่างๆนะครับ พลตรี พระยานะครับพหล พลพยุหเสนานะครับแล้วก็เท่าแก่โง่เห็นไหมครับก็จะมีคนจีนมาด้วยนะครับ แล้วก็หลวงอนุสารสุนทรนะครับ อนุสารก็มีตลาดอนุสารด้วยนะครับหลายๆชื่อนะคะก็จะเป็นปูชนียบุคคลสำคัญเช่นถนนนิมมานเหมินก็เป็นชื่อของบุคคลนะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็ประวัติโดยย่อแล้วเดี๋ยววันหลังเพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะต้องขึ้นไลฟ์สดอีก นะครับแล้วก็เลยทำคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับบริเวณโดยรอบก็จะมีนักษัตริย์นะครับพระธาตุประจำปีเกิดในแต่ละวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ส่วนปีมะเสงที่พุทธคยาประเทศ อินเดียนะครับ ก็สามารถมาที่เชียงใหม่ได้นะครับ วัด เราจะแทนด้วยวัดเจ็ดยอดนะครับ ซึ่งโอ๊ตเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ในโซนนู้นก็จะเป็นที่นั่งนะครับ นะคะสำหรับคนที่อาจจะมาเป็นหมู่คณะนะครับ หรือว่าจัดงานพิธีต่างๆนะครับ ก็จะมี คนมาบูชาสักการะท่านอยู่เนืองๆนะครับ อยู่ทุกวัน มีทุกวันนะครับ แต่ช่วงกลางวันจะมีคนมาเยอะกว่า นะครับ ช่วงกลางวันก็จะมี คนแบบมาขายหวยนะคะ มีแผงหวยอยู่ตามแบบฉบับของชุมชนสังคมแบบไทยๆใช่ไหมครับ แต่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้มี secret มีความลับอย่างหนึ่ง ตรงนี้ไปน้ำตกห้วยแก้วได้นะครับ มีเข้าได้ทางนี้ทางเดียว มันดูเหมือนเป็นทางเล็กๆนะครับ ตรงนี้ครับเป็นสามารถจอดรถที่นี่เนาะ แล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกนะครับ ชื่อว่าน้ำตกห้วยแก้วนะครับ เมื่อก่อนโอ๊ตเป็นเด็กๆก็มาบ่อย เพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองนะครับ คือมันก็ไม่ไกล แล้วก็ อยู่ติดใกล้ๆกับ นะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ อยู่ใกล้กับสวนสัตว์ ติดกับสวนสัตว์เลยนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ๋อ อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยน้ำตกห้วยแก้วเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็น รถสามล้อถีบนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ